สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราก็มาวาด อะไรนะ น้องๆขอกันเยอะเลยนะครับ หน้ากากหมูป่านะครับ ก็มาวาดกันเลย อันดับแรกก็เหมือนเดิมครับ กะความสูง เอาต่ำลงมานิดนึง กะความสูงเสร็จแล้วแบ่ง3ส่วนนะครับ ขอหัวเป็นส่วนที่ใหญ่หน่อย แล้วก็ลำตัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค นี่ครับ ถ้าเทียบกับลำตัวแล้ว1ส่วนของลำตัวจะประมาณเท่ากันนะครับ แต่ว่าพอเทียบกับหัวแล้วมันมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ แปลว่าหัวมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย คราวนี้ก็มาวาดกันเลยนะครับ เริ่มจากส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวจะวาดให้เป็นคล้ายๆวงรีนะครับ <coughs> แล้วก็ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งเพื่อที่จะวาดส่วนที่เป็นจมูกนะครับ เป็นแก้ม จมูกเล็กไปไหมเอ่ย ไม่เล็กหรอก เสร็จแล้วก็จะมีเขี้ยว งอกออกมานะครับ จริงๆมุมมองที่น่าจะสวยงามของหน้ากากหมูป่าน่าจะเป็นมุมด้านข้าง เพราะว่า มุมนี้มันไม่เห็นความโค้งงอของเขี้ยวสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เขี้ยวมันไปบังบริเวณตานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพิ่งนึกได้ บางทีความคิดคนเราก็ ช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็ตานะครับ ตาก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับ รายละเอียดเยอะก็ <coughs> เราก็มาตัดทอนเอาครับ เหลือแค่เป็น คิ้วเป็นเส้นหนาๆนะครับ แล้วก็มีเป็นเม็ดๆแปะอยู่ที่คิ้วนะครับ สัก4อันแล้วกัน แล้วก็หูนะครับ หูก็วาดเป็นคล้ายๆใบไม้นะครับ ที่เฉียงออกด้านข้าง เสร็จแล้วก็ผมนะครับ ผมเป็นผมทรงโมฮอค ก็แหวกลงไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ ขึ้นมาด้านบน แล้วก็ลงมาด้านหลังเนี่ยประมาณนี้นะครับ คราวนี้ให้เรา ทำเป็น กลุ่มของผมนะครับ ก็จะได้หัวของหน้ากากหมูป่าแบบคร่าวๆ คราวนี้เรามาตกแต่งนะครับ เพราะว่า หน้ากากหมูป่าจะดูออกเป็นแนวแนวชาวร็อกนะครับ จะมีการเจาะหู ถ้าเป็นการตกแต่งหน้ากากแบบนี้ก็สวยงามดีนะครับ แต่ว่า น้องๆอย่าไปคิดทำกับร่างกายจริงๆเลยนะครับ มัน ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ดูน่ากลัวนะครับ บางคนบอกว่าชอบก็เลยทำ แต่ว่าพี่ว่ามันน่ากลัวนะครับ พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <coughs> ต่อมาก็ วาดตัวนะครับ เราจะวาดให้หน้ากากหมูป่าของเรายืนเอียงๆนิดนึงนะครับ เพราะถ้ายืนตรงมากมันก็จะดูแบบไม่ค่อย ดูไม่มีการเคลื่อนไหวอะครับ ดูแบบ ไร้อารมณ์ อันนี้ก็เป็นส่วนของสะโพกเนาะ แล้วก็เป็นขายาวลงมา เป็นไหล่เนาะ จุดหมุนของไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แขนเท้าเอว มือข้างนี้ก็ ออกมาปุ๊บ แล้วก็ถือไมค์ เมื่อแขนข้างนี้มันงอมานะครับ แล้วมือมันบัง เราก็วาดมือไปได้เลยนะครับ ถือไมโครโฟน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นไหล่ของเสื้อนะครับ ไหล่ของเสื้อก็จะมีเป็นหนามๆนะครับ เป็นหนามเล็กๆ แต่จะขอวาดเป็นหนามใหญ่ไปเลย เพราะว่าจะได้วาดง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อ วาดเป็นเอวเล็กๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้ากากหมูป่าเป็นผู้หญิงเนาะ เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ จำชื่อไม่ได้ พี่เป็นคนที่อ่อนแอทางด้านดารามากๆนะครับดารานักร้องนักแสดงอะไรพวกนี้ ไม่ค่อยรู้จักครับ แล้วก็ลายของเสื้อมันจะมีเป็นลายสีดำๆด้านในนะครับ แล้วก็เป็นสะโพก แล้วก็เป็นขานะครับ ขาก็วาดยาวลงมา แล้วก็ เป็นเท้านะครับ ตกกล้องหรือเปล่าเนี่ย ขยับสะโพกไปด้านบนอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าดูเหมือนมันจะตกกล้องนะครับ แขนก็ควรจะสั้นลง วาดใหม่กันหมดทีนี้ ลืมดูนะครับเมื่อกี้กลัวว่ามันจะตกกล้อง แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ดูเหมือนหน้ากากหมูป่านี่จะมี หุ่นดีกว่าหน้ากากอื่นๆนะครับ ที่วาดมา หน้ากากอื่นๆจะตัวเตี้ยๆป้อมๆนะครับ อันนี้ดูแบบมีสัดส่วนสวยงามกว่าชาวบ้านเขา คราวนี้ก็มาตกแต่งชุดของหน้ากากหมูป่ากัน ตรงนี้มันจะมีเป็นลายแหลมๆนะครับ เข้ามาที่กลางลำตัว แล้วก็ เป็นลายโค้งๆ เสร็จแล้วก็จะมีเส้นลงมานะครับ แล้วก็จะมีสนับเข่าด้วย สนับเข่าเราจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยวงกลมด้านใน แล้วก็มีลายนะครับ ประมาณนี้ครับ รายละเอียดหลักๆของชุด หน้ากากหมูป่าก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะตัดเส้นปากกากันนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรขาดเหลือแล้ว ต่อมาตัดเส้นปากกากันนะครับ ใช้ปากกาด้ามใหญ่ตัดเส้นรอบนอกนะครับ ปึ๊บ คือไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดด้านในมากนะครับสำหรับปากกาเส้นใหญ่นะครับเพราะว่า มันจะทำให้ภาพของเรา ดูรกนะครับรายละเอียดเล็กๆมันจะ ดูเทอะทะดูหนาเกินไปนะครับ แต่ข้อเสียของการใช้ปากกาเส้นใหญ่ตัดเส้นรอบนอกก็คือ พอเรามาเก็บรายละเอียดด้านในบางครั้ง ปากกาเส้นเล็กมันก็ยังไม่เหมาะสมกับปากกาเส้นใหญ่ ทำไมเป็นลักษณะคล้ายๆลูกอมจุบะจุบนะครับ เอาละตัดเส้นรอบนอกเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ ใช้ปากกาขนาด 0.5 นะครับ เก็บรายละเอียดในส่วนที่ ยังไงบอกไม่ถูก นั่งนึกคำอยู่ ส่วนที่อยู่ด้านในครับแต่ไม่เล็กเกินไปนะครับส่วนที่เล็กกว่านั้นอาจจะใช้ 0.3 0.1 ซึ่งเราไม่มี 0.1 เราก็อาจจะใช้ 0.3 นะครับ โอ้ลืมไป <coughs> พวกลวดลายเล็กๆพวกนี้ควรจะใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ อาจจะเป็นเบอร์ 0.3 นะครับ แต่ถ้าลวดลายใหญ่ๆก็ใช้ 0.5 ก็ได้นะครับ เอาละ ต่อมาใช้ ปากกาขนาด 0.3 นะครับ เก็บรายละเอียดในส่วนที่มันเล็กๆลงไป ต่อมาก็จะใช้ 1.0 นะครับ ถมดำในส่วนที่ มันดำๆนะครับ เพราะว่าเวลาระบายสีเราไม่มีสีดำ เราก็ใช้ปากกาถมไปเลย แต่ส่วนอื่นก็เก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้ระบายสีต่อไป บริเวณตา เขาก็ทำให้มันดำๆ แต่จริงๆเขาเจาะรู ให้มองเห็นอยู่นะครับ อาจจะเป็นตะแกรงนะครับ เอามาใส่ ซึ่งเอาวิธีวาดแบบเป็นตะแกรงไปวาดกับหน้ากาก อีกา หน้ากากอีกาดำ มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ตาเหมือนแมงวันเลย ตึงโป๊ะเลยครับ แต่ก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเคยชินกับการวาดแมลงวันด้วยการ วาดตาเป็นวงกลมแล้วก็ มี มีขีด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 นะครับ ก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่า ไอ้รายการนี้เนี่ย นักร้องเขาไม่ร้อนบ้างเหรอนะครับ ตรงนี้ผิดนะครับ มุมมองตรงนี้ผิด เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ควรจะเห็นแบบตรงๆนะครับ ถ้าเห็นเป็นโค้งๆขึ้นมาแบบเมื่อกี้แปลว่า เราหงายมือขึ้นนะครับ แล้วเราจะเห็นด้านที่เป็นด้ามของไม้เยอะกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบ มันมีตรงนี้นะครับ คือหน้ากากหมูป่าเราจริงๆไม่ได้ตัวสูงนะครับ แต่ว่ารองเท้าเขา ทำส้นมาสูงมากนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอหมึกแห้งสักพัก แล้วก็ ลบเส้นดินสอแล้วเดี๋ยวเรามา ระบายสีกันนะครับ กับหน้ากากหมูป่าจาก The Mask Singer นะครับ ที่ตกรอบไปแล้ว สวัสดีครับ